ตัวนี้จะเป็นแบบนึ่งนะครับโอ้
ถ้าเป็นน้ำมันใหม่มันจะมันจะไม่อมเลยอ่ะ
ครับ
เห็นไหมเห็นไหมจะเด็ดมันจะแห้งๆเลยครับทุกคน
ครับ
ยาวเอาไปตัด
เอาระเบิดสองไม้ ฮอทดอก เอ็กยี่สิบ เอ็นไก่ยี่สิบ
อย่างละสิบห้าไม้หมดเลยเอ็นไก่
สวัสดีครับผมตะลอนถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะจะพาทุกคนนะครับมากินนะครับ
ฮอทดอกอะไรทอดแล้วเกี๊ยวโอเค ไอ้ของน้องเต้าหู้สามเหรอ
ลูกชิ้นทอดนะครับลูกชิ้นไม้ละสามบาทนะครับทุกคนสุภัสสร สองศูนย์ศูนย์เก้านะครับผมนี่ นะครับจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับทำไมขายไม้ละสามบาทได้นะฮะเดี๋ยวเราไปสอบถามพ่อค้ากันนะครับผมตามผมมาครับ ลูกชิ้นไม้ละสามบาทนะทุกคนดูนี่ฮะมีหลายอย่างเลยนะครับ นี่เต็มตู้เลยนะฮะจัดร้านได้สวยงามมากนะครับ ก็มีหมูมีเอ็นเนื้อมีเอ็นไก่นะฮะแล้วก็จะมีเนี่ยเนื้อมีฮอทดอกมีปลานะครับ แล้วก็ทางร้านที่เขาจะมีแบบเสริมขึ้นมาก็จะมีเป็นราคาห้าบาท สิบบาทแล้วเนี่ยฮะแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับทุกคนนะครับ ลูกชิ้นไม้ละสามบาทนะครับสุภัสสรนะฮะ สองศูนย์ศูนย์เก้านะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขายทุก วันนะฮะเวลาบ่ายสองครึ่งนะฮะเป็นต้นไปนะครับ ถ้าเป็นตัวน้ำมันนี่คือเราเปลี่ยนใหม่ทุกวันเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อืม
น้ำมันใหม่ทุกวัน
สุดยอดมาก
ไม่เอาไปกี่โมงบ่ายสามครับ เอาบ่ายสาม ออเดอร์ต่อไปสองร้อยห้าสิบบาทครับผมลูกชิ้นรวมมิตร
สองร้อยห้าสิบบาทลูกชิ้นรวมมิตรนะครับ
อยู่ที่
ไฟฟ้า
ขวาลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำเลยเนาะ
ใช่
คือมาตั้งร้านแป๊บเดียวคือสามารถขายได้เลยนะครับทุกคน น้ำมันร้อนไวมากนะฮะ
ถ้าเป็นกระทะเหล็ก ข้อดีของกระทะเหล็กอะมันจะมันจะไม่ทำให้ขอบดำ มันจะทำความสะอาดได้
ครับ ตัวกระทะเหล็กนี่คือสนใจมากเลยนะครับทุกคน
ใช่มี F มีเพื่อนๆ ทักมาทั้งทั้งเพจผมเยอะมากว่ากระทะกระทะใช้กระทะรุ่นอะไรเป็นกระทะเหล็กธรรมดาแต่กระทะจีนแต่เขาเรียก
ครับ เป็นกระทะเหล็กกระทะจีนธรรมดานะครับมีขายทั่วไปไหมครับตัวนี้
อืมครับ มีขายตามร้านน่าจะเป็นร้านขายเก่าๆอ่ะร้านพวกดั้งเดิมอะไรจะมีขาย
ร้านดั้งเดิมนะมีขายทั่วไปนะครับ
เพราะใบเนี้ยผมซื้อมาสิบกว่าปีแล้ว
โอ้โห
<laughs> ใบแรกเลย
เฉพาะตัวนี้นะครับใช้มาเป็นสิบปีแล้วนะ
ยังไม่ได้ ใช่ฝากบอก เอฟ ซี ผ่านช่องทางพี่ด้วยเผื่อมีใครอยากอยากได้กระทะแบบเนี้ยแบบไหนแบบไหนก็ตามคลิปเลยนะครับผม
ครับผม
ใบนี้สามร้อยกว่าบาทนะตอนที่ผมซื้อ
อ่าเดี๋ยวผมไปหาในแอปสีส้มให้นะฮะแล้ววางลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับใครที่สนใจเนาะอยากเอาไปประกอบอาชีพค้าขายหรือว่าเอาไปใช้ในครัวเรือนได้นะครับ
อ่าอ่า มันใช้ดีมัน ใช่มันใช้ดีอ่ะ ทำความสะอาดถ้ามันดำมากเราแค่เผาไฟก็กลับมาขาวเหมือนเดิมแล้วเหมือนอย่างเงี้ย
อืมครับ นี่นะครับต้องถามพี่ก้าวนะครับ
ครับ
ขายมากี่ปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ตั้งแต่ลูกเกิด
โอ้โหสุดยอดมากนะฮะเริ่มแรกเลยเราขายไม้เท่าไหร่ครับพี่
สิบสามปี ไม้ละห้าขายเมื่อ เป็นตู้ตู้เล็กอย่างเงี้ย
ครับ
ตู้ตู้ขายขายวันแรกกี่โลวะจำได้เลยวันแรกประมาณไม่ถึงห้าโล
ไม่ถึงห้ากิโล
เออ
ตอนนี้แหละครับ
ตอนนี้ร้อยกว่าโล
ร้อยกิโลนะถ้านับเป็นไม้ พอจะทราบไหมครับ
ก็ประมาณหกพันไม้
โอ้โห
หกพันไม้คร่าวๆนะ
หกพันไม้นะครับ
ได้
ก็คือ
เพราะมันยังก็ยังมีอยู่ในตู้เย็นอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวจะทยอยมา
ใช่เดี๋ยวทยอยมา
<laughs> นี่ฮะเมื่อกี้ผมเห็นพี่เข็นรถมาแสดงว่าบ้านจะอยู่ด้านหลัง
ครับผม ใช่บ้านอยู่แถวนี้ไม่ไกลครับ
ครับผม อ่านี่ฮะสุดยอดมาก นี่คือเปิดร้านปุ๊บลูกค้ามาปั๊บเลยนะครับแล้วก็มีทาง ผ่านสั่งมาทางผ่านแอปนะพี่เนาะ
อ่าแอปเขียวครับ
ทางร้านพี่จะมีแอปอะไรครับ
มีแอปเดียว
แอป
แอปเขียว
แอปเขียวนะฮะโอเคครับผมสุดยอด
แอปตัว จี นะ
ครับผม
มีครบเนาะ อันนี้ลูกลูกชิ้นลูกลูกค้าอะไรบ้างนะ
เน้นปลา
เน้นปลาเนาะสองยอดสองร้อยห้าสิบบาท
ตัวนี้ก็คือออเดอร์จะมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับพี่โอ้โห
ใช่ครับผมออเดอร์มาเรื่อย
ที่ร้านพี่จะมีทั้งหมดกี่อย่างนะฮะ
ๆลูกชิ้นตัวที่ทำเองอาจจะมีสามอย่างนอกนั้นก็รับมาตัวที่ทำเองก็จะมี หมูหมูล้วนเนื้อล้วนแล้วก็เอ็นเนื้อครับผมที่ทำเอง
อ่า
ทอดเหรอคะ
นะครับ
ครับผมสั่งได้เลยครับ
นี่นะครับทุกคนฮะ
เอาอะไรบ้าง
ลูกชิ้นไม้ละสามบาทยังมีจริงนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะเขาจะมีเป็นแบบเจ็ดไม้
สี่ไม่
ยี่สิบเอ็ดบาทสิบสี่ไม้สี่สิบสองบาทแล้วก็ยี่สิบเอ็ดไม้หกสิบสามบาท
ครับ
สิบไม้
ปลานี่เท่าไหร่ดีวะปลานี่หกสิบเออ
สามสิบบาทสิบเจ็ดไม้ห้าสิบเอ็ดบาทแล้วก็สามสิบห้าไม้ร้อยห้าบาทก็คำนวณให้แล้วนะครับ จะมีแบบเป็นลูกชิ้นนึ่งด้วยนะฮะนี่ฮะ ขออนุญาตนะครับตัวนี้จะเป็นแบบนึ่งนะครับโอ้ ครับ
ฮัลโหล
ครับ
นะ
ก็เป็น ไอเดียการค้าขายในยุคนี้นะฮะสามบาทยังมีจริงนะครับพี่น้องครับผม <laughs> ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะร้านสุภัสสรสองศูนย์ศูนย์เก้านะครับ
ใช่ใช่
ก็พิกัดจะขายอยู่หน้าวิทยาลัยอาชีวะ
เลยค่อยค่อยไปเลยโอเค
ยูเอ็มทีนะฮะ พี่ขายทุกวันไหมครับพี่
ขายเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์นะ
ครับผม
ครับผมถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์พี่ทำอะไรครับ
ทำงาน อดิเรก <laughs> ทำหลายงานทำหลายงาน
งานอดิเรกนะ ทำหลายงานนะครับทุกคนพี่เขาเป็น เรียกได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะ
<laughs> ใช่
มีเพจเป็นโอ้ทำหลายอย่างก็เข้าไปติดตามเพจเขาพี่เขาได้นะครับ
ใช่ส่วนมากทำเป็นช่องเที่ยว
ครับผมส่วนมากจะเป็นท่องเที่ยวเนาะ
<laughs> ไปเที่ยว
สาม
สิบ
โอ้ขายดีมากนะครับทุกคนไม้ละสามบาทนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่า
สิบห้า
จะขายดิบขายดีขนาดนี้นะครับ
เจ็ด
พิกัดก็หาง่ายมากนะฮะทุกคนอยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัย
เก้า ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สามยี่สี่ยี่ห้ายี่สิบหก
อาชีวะโปลีเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะหรือว่ายู
ยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
เอ็ม ทีนะครับ
สามเอ็ดสามสอง
ติดกับ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับที่เขาขายบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
ครับผมโอเค
ถ้าเป็นตัวน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มอะไรนะครับพี่
น้ำจิ้มมะขาม
เป็นน้ำจิ้มมะขามนะฮะ
ใช่ลูก
อ๋อ
ผมสอนชื่อลูก
ครับ
ชื่อลูกแล้วก็พศเกิดลูก
ครับ
อ่า
นี่
ส่วนน้ำจิ้มลูกค้าตั้งชื่อให้
ครับตัวนี้เป็นอะไรครับพี่ตัวนี้
<laughs> เป็นลูกชิ้นปลาครับผม
เป็นลูกชิ้นปลานะฮะ
ทางร้านจะไม่ จะไม่ทอดไว้ครับจะเป็นทอดสดอย่างเดียวเลย
ก็คือมีออเดอร์มาหรือว่าลูกค้ามาสั่งถึงจะทอด
ใช่เท่านั้น ครับผม
นะครับ โอ้โห ลูกค้าเยอะจริงๆนะครับทุกคน ร้านเพิ่งมาตั้งร้านนะฮะ ยังไม่ถึง หนึ่งนาทีนะครับลูกค้ารุมเต็มร้านนะ นี่พี่เขาทอดสดนะ ทางร้านพี่เขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยแล้วก็จะมีผักนะครับ ก็ใช้เวลาทอดไม่นานฮะแป๊บเดียวนะครับ
ไม่นานครับแป๊บเดียว
เอาไปพักน้ำมันก่อนไม่อมน้ำมันมากนะทุกคน
ถ้าเป็นน้ำมันใหม่มันจะมันจะไม่อมเลยอ่ะ
ครับ
เห็นไหมเห็นมันจะเด็ดมันจะแห้งๆเลยครับทุกคน
ครับ นี่ผมสงสัยมากเลยพี่คือ
<laughs> ครับผม
เห็นเต็มตู้แบบนี้คือพี่เสียบทุกวันไหมครับ
ใช่ครับทำเสียทุกวันของ
โอ้โห แล้วเก็บรักษายังไงครับพี่
ก่อนขึ้นตู้ผมจะเอาแช่ฟรีซก่อน แช่ตู้ฟรีซผมผมยังมีตู้ฟรีซใหญ่ แช่ไว้เจ็ดชั่วโมง ก่อนอย่างเช่นผมจะออกมาขาย สามชั่วโมงผมก็เอามาค่อยออกมาจากตู้ฟรีซแล้วก็เอามาแช่ครับ
อ่าก็คือ
อ่า ลูกชิ้นมันจะมีความเย็นอยู่ถ้าถ้าสัมผัสอะมันจะมีความเย็น
ครับนะฮะ ครับก็คือลูกค้าอุ่นใจไว้ใจได้เลยนะครับว่าของเรานี่คือสดใหม่แน่นอนนะ
ใช่ อันนี้ปลาร้อยหนึ่งก่อนเด้อ
สุดยอดมากครับทุกคน
หมูสามเนาะ
เอ้ยหมูสี่หมู
หมูสี่
นอกจากจะขายดีแล้วยังไม่หวงวิชาด้วยนะก็บอกเทคนิคเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนนะใครที่ไม่รู้นะว่าจะเริ่มต้นยังไงนะ
ครับผม ครับผม ติดตามช่องพี่ไว้ด้วยเด้อเผื่ออนาคตเดี๋ยวจะบอกสูตรน้ำจิ้ม
โอ้โห
อ่า
อนาคตใช่ไหมครับพี่มีโอกาสบอกสูตรน้ำจิ้มใช่ไหมโอ้โห
อนาคตอนาคต แน่นอนครับผม
ไงยังไงก็ฝากตะลอนด้วยนะครับ
ฝากช่องตลอดด้วยนะครับ
ถ้าจะสอนจะบอกยังไงเผื่อมีโอกาสได้ผ่านมาทางจังหวัดอุบลได้มา รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะใครที่อยาก จะอยากได้สูตรของร้านพี่เขานะน้ำจิ้มนะ
ครับ
ตัวนี้กี่เจ้าครับพี่
ตัวนี้ออเดอร์เนี้ยเจ้าแรกเอ้ยเจ้าเดียว
เจ้าเดียวนะโอ้โหกี่ไม้ครับนะ
เจ้าเดียว ตัวนี้สาม สามสิบสามไม้
สามสิบสามไม้
เก้าสิบเก้าบาท
เก้าสิบเก้าบาท นี่ทุกคนครับ
จริงๆลูก จริงๆลูกค้าสั่งร้อยหนึ่งแหละแต่เราก็ต้องเราก็ต้องแบบอ่าขายด้วยความบริสุทธิ์ใจไป
อ่า ครับ นี่ เก้าสิบเก้าบาทได้เยอะมากนะทุกคนดูครับ
เยอะมาก <laughs>
ไม้หนึ่งจะมีสี่ลูกนะครับแบบใหญ่มากนะฮะแล้วก็ อัดแน่นด้วยคุณภาพคือเป็น ลูกชิ้น
เป็น
อย่างดีเลยไหมครับพี่แบบ
ใช่ก็เป็นแบบ
เจ้าประจำที่เรารับทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
อืม เรากินอะไรเราก็ชอบเราก็เอามาขายแบบนั้น
ครับ นี่นะฮะ
<laughs> เหลืออีกร้อยห้าสิบโอเค
แนะนำไหมครับพี่ว่าลูกชิ้นของร้านเรา
แนะนำแนะนำผมอืม
ถ้า ลูกค้าจะมาซื้อต้องราดหรือว่าต้องแยกจะอร่อย
ก็เอาเป็น
หรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่ส่วนมากถ้าเป็นผมนะอยากให้ราดเลยมันจะมันจะเข้าเนื้อ
ราดเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าลูกชิ้นจะทอดขึ้นใหม่ๆร้อนๆใช่ไหมครับ
ใช่ เหมือนกินสดๆอ่ะ
โอ้โหนะครับ แต่ละเจ้าบอกเลยนะครับว่าจุกๆแน่นๆนะฮะไม่ถึงร้อยบาทคือ แบกกลับบ้านนี่คือหลังแอ่นกันเลยทีเดียวนะครับ
หกสิบบาทกินได้กินได้กินได้ทั้งบ้านเลย
อืมสุดยอดมาก
สอง จ้า
สาม
ปูอัด หนึ่ง จ้า
เจ็ด
นี่นะครับด้านล่างก็
หกไหม
ไม้ละสามบาทนะครับทุกคนจะมีราคาสูงสุดจะมีไม้ละสิบบาทนะครับจะเป็นอยู่ด้านบนนะฮะ
ใส่แมสก่อน
จัมโบ้ใช่ไหมพี่
ลูกค้ามาตลอดนะมีลูกค้าทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยนะฮะที่
เอาฮอทดอก
ร้านพี่เขานะครับ
สองจ้า
เอาปูอัดสอง
โอ้โห
เอาปูอัดสองฮอทดอกสามสิบเจ้าอะไร
จ้า
เอาไปกี่สิบบาท
ปลาปลาเล็กใช่ไหม
ปลาเล็กกี่บาท ไม่กี่บาทคะเอาแค่นี้บาท
ห้าสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดบาทค่ะ
เอาเกี๊ยวเกี๊ยวกี่บาท
แปดสิบเอ็ดบาทค่ะ
ค่ะแค่นี้
โอเค
อันนี้จะเป็นร้อยสอง
ไปพันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นห้าสิบ เอาเอาแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวใช่ไหม โอเค
เรียบร้อย
โอเคค่ะ
เรียบร้อย
โบ้
นี่นะครับอย่างที่บอกนะน้ำมันพี่เขาเปลี่ยนใหม่ทุกวันนะฮะไม่อมน้ำมันนะครับเพราะ
ใช่
ถ้าเป็นตัวปูอาจจะไม้เท่าไหร่นะครับพี่
ไม้ละสิบ
ไม้ละสิบบาท
ครับผม
นะครับ
จ้า
ใช่ไหมสิบเจ็ดเนาะนับไปเลย
ใช่ค่ะจ้า
ทอดไปเลยนะครับเพียวๆนะไม่ต้องไปผสมแป้งให้เสียเวลานะครับไม้ละสามบาทโอ้โห
จ้า
ต่อไปฮอตเล็กสิบเนาะ สอง สี่หก แปด สิบ ปลาเจ็ด สี่ ห้าหกเจ็ด แล้วก็ปูอัดสอง
จ้า หมูสามจ้าแล้วก็ไส้สองปลาสองจ้าข้าวเหนียวสองจ้า เอ็นไก่สอง
แต่ละวันนี่คือเราเสียบเองไหมครับพี่หรือว่ามี
ใช่ครับ
จ้างไหมครับ
จ้า
ไม่เลยเป็นระบบครอบครัวหมดเลย
เป็นระบบครอบครัวหมดเลยเนาะ
ใช่ ก็ให้พ่อให้แม่
ใช้เวลานานไหมครับหก พันไม้เนี่ย
แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวนะ
จ้า
อืมเพราะ จนชินเขาเรียกว่าชิน
ชินแล้วเนาะ
กี่บาท
เสียบตอนเช้ามาขายตอนบ่ายๆนะ
ใช่
สิบเจ็ดสามสิบสอง
ครับแนะนำเลยนะครับใครที่มาเที่ยวจังหวัดอุบลนะครับ ร้านนี้นะครับห้ามพลาดนะฮะทุกคนน้ำจิ้มที่เขา เตรียมมาแบบถังใหญ่ๆนะ บอกเลยนะครับว่าหมดทุกวันนะที่เห็นอยู่ในตู้นี้นะครับ
ต้มใหม่ทุกวันด้วย
ครับ
เอาคิวยาวเอาฮอทดอกเล็กกับ
<laughs> ครับผม
เอ็นไก่ดีกว่า
สามสี่ ห้า หก แปด
ฮอทดอกเล็กเอ็นไก่ก็
ฮอตเล็กเอ็นไก่
เอ่อปูอัดหนูเอาปูอัดสองไม้ดีกว่าฮอทดอกเล็กเอาสี่ไม้เอาแค่นี้ไม่เอาเอ็นไก่
ครับผม โอเค ฮอตเล็ก สี่ปูอัดสอง อันนี้ฮอตเล็กสอง ฮอตต้มสอง ไก่สอง ไก่สองหมูกี่ไม้หมูสาม ขอไก่หน่อยสองหมูสามหมูสองโอเค สอง แกะหน่อย การไฟฟ้าเน้นแต่ปลาอย่างเดียวเนาะ
ฮะ
เน้นปลาเนาะ
ใช่
ร้อน
สั่งได้เลย
ไม่แปลกใจนะที่ขายได้วันละหกพันไม้นะฮะทุกคน
ห้าไม้ จ้า
ที่สำคัญนะครับไม้ละสามบาทด้วยนะฮะ
เอาปลา จ้า
นี่ในประเทศไทยยังมีจริงนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
มีอะไรบ้าง ปลาห้า งั้นก็เอาเกี๊ยวเพิ่มโอเคค่ะ
ครับผม
นี่ครับผักนะฮะกะหล่ำนะครับ
สามร้อยสี่ร้อยห้าสิบเนาะใช่ค่ะ
โอ้โห แต่กินนี่คือเข้ากันมากนะฮะ
ปลาสามเปิดไม้หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่
ขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์คือไปทำงาน
ห้า ใช่
ที่ตัวเองชอบนะฮะ
ครับผม
<laughs> สุดยอดมากนะครับ ถ้าเป็นตัวน้ำมัน วันหนึ่งเราใช้ประมาณ
หกลิตร
กี่ลิตรครับพี่
หกลิตร
หกลิตรนะโอ้โห
ก็เหลือๆไว้กันกันไว้กันอืม
จัดการไว้นะครับ อืม
เผื่อไว้ดีกว่าขาด
ครับ
ถ้ามันเหลือมันจะเหลือแค่ตูดขวด
อย่างที่บอกนะใครที่สนใจนะครับกระทะเหล็กหรือว่ากระทะ
จีน
กระทะจีนตัวนี้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ
จีน
เดี๋ยวผมไปหาก่อนนะครับ <laughs> น่าสนใจมากเพราะว่าจะ ทำความสะอาดง่ายนะฮะไปทำอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเป็นตัว แนวทางการจัดร้านอย่างเงี้ยตัวอย่างเงี้ยคือพี่ออกแบบเองทั้งหมดเลยไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
มันตามยอดขายด้วย
ครับ
แต่ถ้า เอฟ ซี หรือเอ้ย มือใหม่แนะนำให้เริ่มจากตู้เล็กก่อนเริ่ม
ตัวเล็กๆก่อนนะ
อ่าหาฐานลูกค้าก่อน
ครับ
ถ้าเราเราได้ทางแนวทางเราแล้วเราค่อยมาเพิ่มเพิ่มเพิ่มเอา
ครับ
พอผมจะได้ step เนี้ย ตู้อยู่ สามใบอันนี้ใบสุดท้ายแล้ว
อืม
พอแล้ว
ก่อนที่จะมาขายลูกชิ้นไม้ละสามบาททำอะไรมาก่อนไหมครับ
<laughs> เป็นเด็กเสิร์ฟ
อ่าที่ไหนที่จังหวัดอุบลไหม
ใช่แถวแถวข้างวัดหนองบัว
อ่าครับ
ร้านดังอยู่หรอกร้านนี้ เป็นเด็กเสิร์ฟได้ประมาณสองปี
ก็ แสดงว่าชีวิตก็พลิกผันมาเรื่อยเนาะ
ใช่เรียนจบก็เป็นเด็กเสิร์ฟก่อน
<laughs> นี่ฮะ
<laughs> งงกันว่าเรียนจบช่างยนต์มาทำไม
ครับ
<laughs> เป็นพ่อค้าแต่ก็มันก็อย่างที่เราชอบอ่ะขายของหาเงิน
อะไรที่ได้เงินนะพี่เนาะ
ใช่เนาะ
มีอะไรอยากจะแนะนำคนที่กำลังท้อถอยไหมครับพี่ในยุคนี้
ก็ต้องสู้ไปกับมัน
สู้เนาะ
ใช่ครับเราเราหาจุดที่มัน
ครับ
ไงอ่ะ ที่ตัวเองชอบที่สุด แล้วเราก็ลุยลุยลุยไปกับมันแค่นั้นเองลุยอย่างเดียว
ลุยอย่างเดียวนะครับ
ผมก็พูดไม่เก่งแต่ถ้า <laughs> ใช่
อันดับแรกเลย ใจ แล้วก็เรารักด้วยนะฮะทำให้ดีนะฮะรับรองมีลูกค้าติดใจเนี่ยนะครับ
อืม ทำให้ดี รักษามาตรฐานตัวเองถ้าถ้ารู้ว่าชอบแล้วรักษามาตรฐานตัวเอง
ครับ
รสชาติต้องคงที่คงวา
ครับ เน้นสดใหม่สะอาดเรากินยังไงลูกค้ากินแบบนั้นนะลูกค้าจะติดใจนะฮะ
ใช่ กินแบบนั้นกินอย่างที่เราชอบ
ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเองแล้วก็ลูกค้านะพี่เนาะ
<laughs> ใช่
นี่นะที่ผมสังเกตดูนะร้านพี่เขานะครับคือจัดร้านได้สวยงามนะฮะแล้วก็โอ้โหเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ดึงดูดดึง จุดเด่นแล้วก็มีความน่าสนใจเวลาคนขับรถผ่านก็จะ สังเกตได้ง่ายนะแล้วก็จะ เวลาเขามากินแล้วเขาติดใจเขาก็จะพูดต่อๆกันไปนะทุกวันนี้โซเชียลนะ
ใช่ครับ
คนเล่นเยอะเขาถ่าย อัพลงในเพจหรือว่าในช่องทางอื่นๆนะก็ตามมาได้นะอย่างผมก็ตามมาจาก
มันเอาอะไรไปโอเคแล้วก็บินล่า
เพจพี่เขาแล้วก็มี คนที่เขามาเที่ยวจังหวัดอุบลรีวิวหลายๆช่องทางผมก็ตามมานะ
แล้วก็ สองอันนี้บินสุดท้ายเดี๋ยวไปบินแรกเนาะโอเคเดี๋ยวว่าจะทอดตัวของพี่ก่อน
นะครับ โอ้โห
สองสี่หก
เดี๋ยวทั้งหมดนี้พี่ต้องเอามาเติมไหมครับพี่
ใช่ครับ
ต้องเอามาเติมนะ เดินกลับไปบ้านแป๊บเดียวเนาะไม่ไกล
<laughs> ใช่ครับ
นะฮะ
ห้าร้อยเมตรเองเอ้ย
ห้าร้อยเมตรนะฮะเดี๋ยวผมต้องตามไปที่บ้านพี่ด้วยนะไปขอสูตรน้ำจิ้ม
จัดไป
<laughs> เอาไว้อนาคตเอาไว้อนาคตนะครับ
อนาคต แน่นอนครับแน่นอน <laughs> เพราะ ถึงเราหวงสูตรตายไปก็เอาไปไม่ได้
อ่าครับผม แต่ถ้าใครไม่อยากจะรอ ตลอนถ่ายคลิปก็ติดตามพี่เพจพี่เขาได้เลยนะ
<laughs> ครับผม
ครับผม แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะฮะ
ใช
อันนี้คือ่ผม ขอขอไว้ให้แล้วนะครับพี่เขาก็ใจดี
เอา เอ็นเนื้อกับเอ็นไก่
พี่เขาบอกว่าตายไปก็เอาไปไม่ได้แบ่งๆกันไป
อย่างละเจ็ดไม้
ถ้าเป็นตัวปูอัดนะฮะทุกคนก็ไม้ละสิบบาทนะครับ นอกนั้นคือสามบาทหมดเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ผม เคยลองแบบเอาไปชุบแป้งแล้วมาทอดไหมครับพี่
เคยแต่ มันมันยาก
มันยากใช่ไหมสู้แบบนี้ไม่ได้เนาะ
ใช่กว่ามันกว่ามันจะสุก
ครับ
มันต้องใช้เวลา
ครับตัวนี้คือเราเน้นกินกับน้ำจิ้มแล้วก็ผักเนาะ
ใช่ครับ
เรียบร้อยเลยนะไม่ต้องทำให้เสียเวลา
ใช่
อ่านี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะฮะที่จังหวัดอุบลนะครับผมวันนี้เรามีโอกาสได้พาทุกคนนะมาเที่ยวจังหวัดอุบลนะครับร้านนี้ก็เป็น ร้านที่ คนมากินแล้วก็มารีวิวกันเยอะนะลูกชิ้นไม้ละสามบาทนะสุภัสสรสองศูนย์ศูนย์เก้านะครับผมขายอยู่หน้าวิทยาลัยอาชีวะโพลีเทคนิค
สี่ห้า ห้า ห้าอันนี้ก็ต้องสิบห้า
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่า มหาวิทยาลัย ยู เอ็ม ที นะครับผมขายทุกวันเวลาบ่ายสอง
สอง สี่
ครึ่งเป็นต้นไปนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะวันละหกพันเจ็ดพันไม้นะไม่ธรรมดานะครับทุกคน
ห้า สาม ห้า